สวัสดีค่ะ เจอน้องแพรกันแล้วนะคะ น้องแพรขอฝากชุดช่องใหม่ด้วยนะคะ น้องแพรเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยค่ะ น้องช่องน้องแพรชื่อว่า น้องแพรช่องกินจุนะคะก็ขอไปกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้หนูแพรด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง กิ้ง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 ให้หนูแพรด้วยนะคะหนึ่งแสน subscribe ด้วยนะคะ วันนี้น้องแพรอยากกินข้าวกับตำน้ำพริกจีนค่ะ แล้วก็มีแคบหมูหนึ่งถุง แล้วก็มีข้าวอุ่นๆร้อนๆนะคะ แล้วอันนี้คือ อันนี้จีนจีนส้มจีนส้มทอดนะคะ แล้วก็มีมาแตงกลัวลอยๆหน้าค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะกินข้าวตัวน้องแพรค่ะ นี่คือน้ำพริกจีนนะคะ มีจีนอยู่ค่ะยั่วค่ะทุกคนค่ะ ปังๆค่ะ มากินมากินข้าวตัวน้องแพรค่ะทุกคนค่ะ นี่อืมอืมอืมนี่คือจีนส้มนะคะทุกคนค่ะอืมส้มมากค่ะ อร่อยมากน้ำพริกก็อร่อยค่ะยั่วจ้าทุกคนค่ะวันนี้น้องแพรถ่ายนอกบ้านนะคะ ในในบ้าน อืมแซ่บมากค่ะ อืม แซ่บมาก อืม แซ่บมาก อืม กรอบมากกรอบมาก ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย